หากท่านผู้ชมต้องการขอสมัครใช้อินเทอร์เน็ต 3BB แล้วเราก็สามารถติดต่อสอบถาม okamij และดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย เน็ตเร็วเน็ตแรงต้อง 3BB สมัครได้ทั่วประเทศไทยเลยนะ เอาละครับผมก็กลับมาต่อกันกับเกม Binary Domain นะครับผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับใน part 1ถึง4เนี่ยไม่ได้บอกอะไรเลยนะเล่นแบบมันๆมาเลยโถเอ้ย เอาละเริ่มจาก part แรกก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปรอแป๊บหนึ่ง แคมเปญ แป๊บหนึ่งนะครับ โหลดเกมตรงนี้ เราถึงตรงนี้แล้วโอเค เดี๋ยวบอกก่อนเลยนะครับว่า part ที่1เนี่ย ที่มีฉากมาทุกคนน่าจะเห็นกันนะครับว่า 42 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเทคโนโลยีหุ่นยนต์นานาชาติสำนักงานสมาคมผู้บริหารได้อนุมัติให้เข้าไปควบคุมที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่า ได้ข่าวเกี่ยวกับ บริษัทของอามาดะนะครับที่พัฒนาหุ่นยนต์ที่เหมือนมนุษย์ขึ้นมา หลายประเทศเลยนะครับที่โหวตให้ไปควบคุมนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มีประเทศที่โหวตมาก็สหรัฐอเมริกาเยอรมันฝรั่งเศสเกาหลีอังกฤษอิตาลีไชน่าแล้วก็สเปนนะครับโดยให้เราเนี่ยเข้าไปในซีวอร์นะครับโดยแทรกซึมเข้าไปที่สลัมแถวแถวกลุ่มสลัมนะครับ เป็นการควบคุมที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยยินยอมให้ด้วย ไม่ใช่เข้าไปเปล่าๆนะครับ รัฐบาลญี่ปุ่นยินยอมให้เข้าไปคนในท้องถิ่นอาจจะมีส่วนร่วมในการต่อสู้ได้แต่ว่า IRTA ที่เป็นชื่อย่อของ สำนักงานเทคโนโลยีหุ่นยนต์นานาชาติเนี่ยที่โหวตให้เราไปเนี่ยเขาจะไม่ ยังไงอะเขาจะไม่รับผิดชอบถ้าเกิดมีอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะครับ ใน part หนึ่งเนี่ยแล้วเราก็ขึ้นเรือไปในตอนสุดท้ายนะ นั่นแหละเข้าไปใน ซีวอลแล้วตอนนั้น แล้วก็ part ที่2นะครับก็คือภารกิจเขาก็จะให้ เราเนี่ยผ่านระบบรักษาความปลอดภัย แล้วไปที่สลัมให้ได้นะครับมีแค่นี้เลย part ที่2 part ที่3ก็เจอกับเจ้ากาดแลนเซอร์นะครับเจ้าตัวปัญหาเลยแล้ว ก็มีฉากเข้ามานะครับที่เป็น scene 10 วันต่อมานะที่สหรัฐอเมริกาผู้พันที่นิววอชิงตันที่อยู่ใกล้กับประธานาธิบดีนะครับ เป็นหุ่นยนต์ซะงั้น นั่นแหละแล้วก็ส่ง IRTA เนี่ยแหละไปเพิ่มในเจนีวาอีกนะครับแล้วเราก็มุ่งหน้าไปต่อกันที่สลัมเหมือนเดิมนะครับใน part ที่4ก็คือ ไปตามที่จุดนัดพบนั่นเองนะครับแถวแถวสลัม จำได้ก็คือว่าเจอฟาเย่คนสวยนั่นเอง ซะงั้นนะครับโอเคเราจะไปต่อกันนะครับ โอเค chapter ที่2ครับผม Yearn for Refuge นะครับ การโหยหาที่หลบภัยนั่นเอง
Right. We split into two teams from here onwards.
เอาละต้องแยกกันเป็น2ทีมแล้วนะทีมหนึ่งไปข้างหน้าแล้ว
On the front,
ก็อีกทีมหนึ่งก็
one bringing up a rear.
support ข้างหลัง
At least one team makes it through should the worst happen.
ฉันว่าอีกทีมหนึ่งน่าจะช่วย กันควบคุมสถานการณ์บ้างดิ
No, I don't like hanging back, so I'll take point.
ฉันไม่ชอบ support อยู่ข้างหลังนะ งั้นฉันจะไปที่จุดนัดหมายเอง
Might I remind you,
ฉันไม่ได้จำว่านายมาที่นี่เพื่อมาสั่งการนะเฟ้ย
I'm in command. Not that I expect playing
ฉัน ว่าการเอายศของแกมาอวดนั้นมาห่วยว่ะ
for your attitude.
เอาละ ใครคิดว่าจะไป เดินแฟนซีกับจ่านั่นบ้างล่ะ
Fancy for your team, Sergeant?
โอเค เราจะเลือกบิ๊กโบเหมือนเดิมดีไหม หรือว่าเอาไอ้ที่ไม่ค่อยกินเส้นกับเรา เอาบิ๊กโบดีกว่าครับ โอเค บิ๊กโบกับฟาเย่นะ ฟาเย่เป็น sniper ซะด้วยสิ เอาละครับ ยังไงต่อล่ะ
All right, you go ahead.
เอาละนายไปข้าง
Radio us when you reach the contact location.
หน้าแล้ววิทยุมาเมื่อนายถึงจุด หมายด้วยล่ะ
No problem. What if we run into scrapheads?
ไม่มีปัญหา แล้วจะเป็นอะไรไหมถ้าพวกเราวิ่งผ่านซากข้างหน้านี้ไปล่ะ
Shoot them.
ยิงพวกมัน สินายเทพ
That's what you guys are best at, isn't it?
อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
You know, Charlie,
แม่ นายก็รู้นะชาลี บางทีฉันอาจจะตามนาย
maybe I could get to like you after all.
ไปก็ได้นะ ภาคสเทพเลยโธ่เอ๋ย โอเค ได้บิ๊กโบกับไฟเย่มาเดี๋ยว ใน part นี้นะครับ ต้องบอกเลย บอกอีกแล้วโธ่เอ๋ย
Yo, Dano, check it out.
คือว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะพูดอะ
That sweet thing there?
บิ๊กโบใจเย็น
What a dynamite buy.
คือว่าระบบสั่งการ
You're in agreement, am I right?
ใน part ที่ 1 2 3 4 เนี่ย ไม่ไหวนะครับ ไปดูฝรั่งเล่นก็ไม่โอเคนะ ระบบสั่งการแย่มาก ถึงว่าไงเราพูดไปมันบิ๊กโบ let's go ซะได้ เป็นอย่างนั้นไปนะครับ ใน part นี้ก็เปลี่ยนระบบสั่งการเป็นการสั่งการโดยการกดปุ่มละกัน โอเคกว่าเยอะเลย นั่นมันเป็นสิ่งที่หวาน มาก เอ้า
Yo, what's with you? Why'd you clam up?
โอเคหมอพูด เอา ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Listen, if you can't be serious, can you drop out now? It's bad for the mission.
ถ้านายไม่จริงจังน่ะ ฉันจะ
Ooh, scary stuff.
อะไรเนี่ย โอ้จริงจังสิ เดี๋ยวก่อนสิ โอ้โถ่เอ้ย เมื่อกี้มัวพูดบอกว่า part 1 2 3 4 เนี่ย การสั่งการมันแย่ไง เอาละ ข้างบนนะครับ เป้าหมายก็คือการติดต่อกับคนญี่ปุ่นเห รอ
Swarms of surveillance bots.
ร่วมกับ
Get mean around here.
สเปนซาก้า คืออะไร มีเครื่องบินด้วยครับ
We go right through there. Look sharp.
เดี๋ยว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  ขอเวลาแป๊บหนึ่ง อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดปืนของเราดีไหม ยังดีกว่าเราต้องไปดูไอ้นี่ครับ ไม่ใช่อัปเกรด nano machine นั่นเองมีเยอะเลยแฮะ มันบอกอะไรไหมเนี่ย อ๋อ ของเพื่อนของเราก็ใส่ให้ได้ครับ นี่ไงบิ๊กโบก็เพิ่มเลือดให้ ไม่ใส่นะครับ เราใส่ให้ตัวเองนะครับ เอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วกัน ลิเชลก็ได้ ฟาเย่ ฟาเย่นี่น่าใส่ให้แน่นอน ใส่ให้ฟาเย่ครับ ไอ้บิ๊กโบไม่ต้องเอานะ แน่ เห็นผู้หญิงสำคัญกว่าอีกแล้ว ใส่ให้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้แล้วก็ กระสุนอะไรก็ไม่ต้อง ยังไม่อัปเกรดด้วย อ่ะ โอ้ย ไปไม่รอกันเลยพวกแก เอา อย่าหลบ อย่าหลบ เสียงอะไรเนี่ย
The robots are clumped together. Numbers like that, wouldn't it be faster just to blitz them?
หุ่น ยนต์มันมาด้วยกัน จำนวน ถ้าต้องการให้ อ๋อ ให้สั่งจัดเลยเหรอ ได้ เอาแล้วนะ ชาร์จเลย
All right, let's rock the house.
เดี๋ยวซับให้
Hold it, you two! That's crazy!
ใช่แล้ว ฉันบ้ามากเลย
Let's go!
ฟาเย่ ทำไมถึงบ้าแบบนี้ ฟาเย่บอก เฮ้ย พี่ต้องลุกนะน้อง อือหือ อะไรเนี่ย อือหือ อาจจะมีกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเพิ่งเปิดใหม่นะ แล้วก็เครื่องผมก็กากซะด้วย จะงั้นไป
Hey, what are you trying to do?
เป็นไงล่ะ นายกำลังพยายามจะทำอะไร ก็ยิงมันอยู่ไง ไอ้บิ๊กโบ กลับมา part นี้เสียงโอเคนิดนึงนะครับ ไม่ไหว หลาย part มาเจ็บ
Oh man, did you look at them all?
คอ นะครับ part 1 ถึง 4เนี่ย เจ็บคอมาก มัวพูด มัวพูด ไอ้เจ้าปืนกล ใช่ไหม มองไกลไม่ค่อยเห็น เห็นไม่ค่อยชัด อย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย ตาย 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 อุ้ย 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 เดี๋ยว ยิงก่อน โอเค แล้วปืนสำรองเรามีอะไรมั่งเนี่ย ยังไม่มีนะครับ เก็บปืนนี้ละกัน แปลกใจกับไอ้เจ้าที่เรืองแสงนี่นะ เก็บก็ไม่ได้ซะด้วย โอเค แป๊บแป๊บ ฮึบ หลบก่อน อู้หู อยู่ข้างหน้านี่เลยอ่ะ นี่ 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 เอาไปจ้า เอาไป สั่งการได้ไหม เอาเป็นชาร์จละกัน สั่งให้บิ๊กโบไปชาร์จครับ
Roger that!
ไปเลย เดี๋ยวจะยิงให้
Shit, there's a sniper! Take cover!
อ๋อ มันบอกว่ามี sniper ให้หลบ นั่นไง เอ๊ะ อัน เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็น sniper เหมือนกันครับ เห็นปืน sniper ไม่ใช่ปืน sniper ปืนไรเฟิล เก็บมาก่อน อ่ะ ขอใช้ไรเฟิลละ กันนะจ๊ะ
Shit, there's no end to this.
เดี๋ยวก่อนนะ เอาละเห็นเจ้านั่นละ cover ได้ไหมโอเคได้ เดี๋ยวงง โอเคโอเค มาออกมา นี่เลย เอาอีกเอาอีก หมดหรือยัง ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งระเบิดระเบิดใครจะไปอยู่ รอมันระเบิดครับ cover ไหม
Shit, there's no end to this.
cover เร็ว มีไหนละ เจ้านี่เจ้านี่ ยังไม่ตาย เอ้า ตายแล้ว สงสัยเจอไม่ไหวฮะไม่ไหว นึกว่าเจอฟาเย่ยิงไปแล้ว ตายหรือยัง ยังอยู่ได้เหรอ ตายเรียบร้อยครับ ไหน sniper สินะมาเจอของเรามั่ง นี่นะ หลบก่อนหลบก่อน ไกลไหม
Let's slow 'em down.
ไกลอยู่ นึกว่าระเบิดจะขว้างมาใกล้ๆมาแล้ว เอานึกว่าจะ cover ไม่โคก็ได้ มาเลยจ้า
Fire!
ตายไหม ไอ้นี่ไม่ตายแฮะ แป๊บหลบ มุมหลบมุม ไม่เล็งมาแล้วอ่ะ โอเคสั่งการดีกว่าสั่งยังไม่ได้เหรอ ไปไหนกันต่อเนี่ย ไปติดต่อสื่อสารกับพวกคนญี่ปุ่นทางไหนล่ะ เอาไม่สามารถพูดได้ซะด้วยตรงนี้ก็ไปไม่ได้แฮะ ไปไหนกันละ หรือว่าจะขึ้นมาข้างบนนี้ จะดวลเดือดเหรอ มาเลยดวลเดือดเอากระสุนหมด
Charlie, come in.
ชาลีว่าไง
Enemy reinforcements keep coming.
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
We'll have to wipe them out before we can get to the contact.
โอ้โห ไอ้พวก หุ่นกำลังมา ยิงเลย ยิงไอ้เจ้านี่เลยนี่ ทำร้ายครับทำร้าย ระเบิดไปซะ ระเบิดไปซะ โอเค หมดหรือยัง อย่าเพิ่งตกไป เคลียร์พื้นที่เหรอ อันนี้ก็ปืนตกอยู่ตรงนั้นหนึ่งกระบอก ไม่มีอะไรเลย มาไรเฟิลดีกว่าครับ นี่แน่ one shot เลยครับ มีอีกไหม ทำไงต่อละเนี่ย ฮึบ ตกลงมาละ เหมือนจะมีของให้เก็บนะครับ ตรงนี้เป็นปืน แลนเซอร์เลเซอร์อะไร
Wait, there's something coming.
สักอย่าง มีบางอย่างกำลัง มาไฟบอก
There it is. A Grand Lancer.
แกลนแลนเซอร์อีกแล้วเหรอ ทางไหนอะ
Everyone take cover!
ทุกคนหลบเร็ว
Our guns can't penetrate its armor, though.
ได้ เลย
We're history if we don't think of something.
รู้สึกมันกระตุกกระตุกแฮะ หลบแล้ว ระเบิดนี้เก็บได้ไหม เก็บ เอ้า เอาของเก่าทิ้งเลย ไม่ได้ไม่ได้ มาแล้วกาดเลนเซอร์มาทำไง กำจัดมัน เควียงเขาให้ครับ เควียงไปอีกอะ เอาไปอีก เอาเฮ้ย ไม่ใช่แบบนี้
Look at that! The armor peeled off.
อุ้ย โอ้
Focus your fire there. Bet you could do some serious damage.
ดูมันก่อนนะ มัน damage มันจริงจังมากเลย บิ๊กโบบอก หรือว่าให้ใช้ นี่ Shock Blast ครับ ยิงให้เต็มหน้า เอาไม่โดนเหรอ
Yeah! Can't move from the shock, yo!
ยิงให้เต็มหน้าจ้า อึ้งไปเลย อึ้งไปเลยสินะ อีกที มันเป็นไงไปแล้ว
It worked! The shock stunned it!
อ๋อ มัน stun มันได้ผลมากเลย ไฟเย่บอก แต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้ผลอีกแล้วนะ
What are you doing? Shoot where his armor's gone!
อ๋อ ทำลายเกาะมันเหรอ ชุสอาร์เมอร์ก่อน ทำลายเกาะมันให้ได้ ใช้เจ้านี่เลยละกันมา
Reloading!
หัวนี่แหละสำคัญ โอ้โห เกาะแหกแล้ว เอาอีกไหมอะ
Dan, up there! We should use that power cable.
อ๋อ พลังที่เคเบิลเห
Okay, let's use it to shock the mother.
รอ เ ดี๋ยวอยู่ข้างใน
Shoot the cable down on my mark!
โอเค เห็นละ เห็นละ มันจะเป็นสายเคเบิลใช่ไหม ได้เลย ได้เลย
Now Dan, shoot it down!
เอาล่ะ ยิงได้เลย มันขวางมากไฟเย่ โดนไหม โดนแล้วครับ เป็นยังไงอะ ช็อตเลย แหลมมาก ทำไงต่อล่ะ
Impressive. Another amazing feat by the survivor.
น่าจะได้ผลเรียบร้อยแล้วหรือยัง
Focus your fire where its armor's gone. That should do some damage.
อ้าวทำลายเกาะมันอีกแล้วเหรอ
This will take all day if we don't do something. HQ, do you read?
Base here. No need to shout, I read you loud and clear.
เดี๋ยว เอาปืนมา ก่อน มา
We need some intel on Grand Lancers. Is there any way to stop one?
อยู่ไหนละ
I think I can help. Our intelligence office just sent some data.
กำลังคุยกับใครอยู่น่ะผู้พันหรือเปล่า แป๊บครับ
Hey, you okay?
ฟา เย่เป็นไง
I'm okay.
ไหมบิ๊กโบถาม
I can handle this.
ยิงได้เลยเหรอ ลองยิงไปอีกอ่ะ
Shit, there's no end to this.
มันยังไม่จบหรอกนะกระสุนหมดซะงั้น มายิงบ้างอ่ะอุ้ย
I can help. Our intelligence office just sent some data on that.
เมื่อกี้ มิสไซล์มัน นั่นไง มันผ่านหน้าเราไป
While we're waiting, what did you find out?
เฉยเลยเกือบ ไปแล้ว ถึงตายเลยนะนั่นน่ะ
It seems its drive system's in its head.
นี่ไงเป็นไงล่ะ
Destroy that,
ทำไงต่อไปแล้วเนี่ย
stop it dead in its tracks.
โอ้ย นี่คืออะไร
You don't say. Well, how would you suggest we go about doing that?
ไรเฟิลเก็บ ไรเฟิล กลับคืนมาก่อน
I'll leave the details up to you. Good luck.
ทำอะไรสักอย่างเซ่ มันเล็ง ปืนมาแล้ว
Says it like it's so easy. Well, you heard him. Aim for his head!
เฮ้ยเล็งไปที่หัวใช่แล้วฟาเย่กำลังเล็งอยู่ เลย
Take out its drive system.
ขึ้นไปข้างบนดีกว่า
If someone jumped onto it from the roof. Damn, you're the man for the job.
มาเลยยิงที่หัวครับ
Lure it over to the building. Just make sure you time your jump right.
คือว่าให้ทำไงอะ
Let's see what you got, soldier boy. Stand by on the roof.
Stand by on the roof
Nice shooting! It's all yours now!
โอเค จะ stand by ให้ ขึ้นเขาบอกให้ขึ้นไปข้างบนเจ้าหลังคานี้
Now, Dan, jump!
จำเลยเหรอ จำแล้ว อือหือ
Nice! Hang on tight!
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Don't get thrown!
ได้ไหมได้ไหม
Hang on!
ได้สิมันต้องได้ มันต้องได้ ทำลายซิสเต็มครับ เรียบร้อยแล้ว กระตุกอย่างมาก เฮ้ย อือหือ ยังไงต่อ โอเค สถานการณ์คลี่คลายแล้วมั้ง โอ้ย สถานการณ์คลี่คลายแล้ว
That took longer than I thought it would.
นั่นมัน ยาวนานมาก
But if we can't handle combat down here in the slums,
เลยนะแต่ว่าถ้า ไม่ สามารถ
we're already in over our heads.
ต่อสู้แบบ นี้ได้นะ
The upper city's going to be much more dangerous.
มันอันตรายมาก
I didn't expect the mission to be this tough. Did you, Dan?
ว่าไงดีล่ะ ชัวร์
I guess that's why they call you the survivor.
แน่นอน
And I hope that's not just talk.
แต่ฉันไม่ได้หวังที่จะพูดคุย ต้อง
Good. Then I'll be counting on you. You've got a big mouth, but you seem like you can back it up.
Yo, check out the teacher's pet. Pat on the head for you, brother.
That's enough. We don't want to keep Charlie's contact waiting.
โอเคว่าไง พอแล้ว ไปไหนต่อแล้วนั่น มีน้ำด้วยเหรอ
The rendezvous with our contact is past this shutter. Let's get going.
อ๋อ จัดการเจ้านี่เหรอ เปิดให้เลย ชาร์เตอร์ ทางไหน โอ้โห มีทางลัดแบบนี้ด้วย นี่คือ First Aid Kit เต็มแล้ว เสียใจมาก กระโดดมาก็เจ็บกันทั้งนั้น นำทางไปเลยฟ้าเย่ เราไม่รู้ทางหรอก โอเค น่าจะเข้ามาที่การติดต่อกับพวกญี่ปุ่นแถวสลัมได้ละ
<sighs> This must be it.
น่าจะใช่ที่นี่ละมั้ง
This is Dan.
นี่แดนนะเราอยู่ที่ จุดหมายแล้วล่ะ
We're at the location. Copy that.
รับทราบ รอ พวกเราก่อน
Wait for us.
เ ดี๋ยวพวกเราจะไปที่นั่นแล้วล่ะ
We'll join you there.
ทำไม พวกแกต้องมาแถวนี้ด้วยล่ะ
Why do people like you always make so much noise?
มันรบกวนฉันนะเฟ้ย ช่วยไม่ได้นะ
Bit of an occupational hazard, that is.
มัน เป็นภารกิจของพวกเราเนี่ย พวก เรามาที่นี่เพื่อหาที่หลบภัยน่ะ
Maybe see Mifune.
ไปคุยกับเขาสิชาลีก็มาที่นี่นะ
And Charlie's here.
Never heard of you?
รอทีนะ ฉันไม่ รู้จักฟะ
Never heard of him.
ฉันไม่ช่วยอะไรแกหรอก กรุณาสั่งมาได้เลย
One of my regulars did a number on him.
เจ้านั่นมันเป็นหนึ่งในคอลเลก ชันของฉันน่ะ ฮึนายเป็นคนซ่อมมันเองเหรอ
Fix him?
มันมีจุดอะไรแปลกๆ
What's the point?
อยู่เหมือนมันโดนทุบซ้ำแล้วนะ
He'll get bashed in again.
ไม่เลวแฮะ
Nice to know you're appreciated, huh?
นายนี่สุดยอดไปเลยนะ นี่นะ นี่นะ เอาไป ฮ่า ฮ่า อะไรกันเนี่ย เอาล่ะ ฉันไม่ต้องการที่จะมีปัญหาหรอกนะ ก็แค่พยายามที่จะมีชีวิตอยู่ที่นี่น่ะ
I'll take a beer.
ฉันขอเบียร์สักหนึ่งแก้วสิ ได้สิ น้องสาว ทั้งหมดนี่ทำเพื่อที่จะถามฉันใช่ไหมล่ะ นี่เป็นซูชิของบ้านนี้น่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you.
แล้วตอนนี้จะบอกพวก
So now maybe you can tell us, where's Mifune-san?
เราได้ไหมจ๊ะ ว่าที่ไหนเป็นที่หลบภัยน่ะ ฉันบอกเธอได้แต่ฉันไม่รู้จักเขาน่ะโถ่เอ้ย มองฉันดีๆนะเพื่อน พวกเราไม่มีเวลาแล้ว ที่ไหนคือที่หลบภัย เขาอยู่ที่นี่เองสินะ อะไรเหรอ เขากำลังดูพวกเราอยู่จากหัวเจ้านี่ ไม่เลวนะ ยันกี้แมน ไม่ต้องไปโทษคนในบาร์หรอก เขาไม่รู้เรื่องอะไร ที่หลบภัยเหรอ ทำไมต้องใช้ร่างหุ่นแบบนี้ล่ะ เปลี่ยนแผนน่ะ เขาอยู่ชั้นใต้ดินของห้างน่ะ ฉันจะให้คนไปเจออยู่ที่นั่น ไม่น่าจะเชื่อเลยเว้ย นายชื่ออะไรเหรอ ยังกี้แมน แดน ทำไมเหรอ ฉันจะจับตาดูนายนะแดน ไอ้บ้าเอ้ย นี่แน่ มองนั่นดิ ฉันเสียเงินไปอีกแล้วนะ เอาละ ฉันจะวางแผนแล้ว เราจะไปกันต่อเลย เฮ้ย นายจะไปประตูหลังไหมล่ะ เพื่อนของนายคงไม่ปลื้มแถวๆนี้น่ะ ขอบใจมากพี่ชาย เอาละครับผมสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับ เราจะมาต่อกัน part หน้านั่นเองนะครับ โดยการไปที่ชั้นใต้ดินของห้างนั่นเอง พอดีว่าเปลี่ยนที่นัดใหม่นะครับ ทำให้แดนของเราเนี่ยอารมณ์เสียเลย ก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม ไปก่อนละกัน บ๊ายบายครับ
Sounds typical. That all you got?
Afraid so. Mifune isn't even his real name. All we've got to go on is his rep.
Yeah, don't.